สวัสดีครับผมช่างบอยร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับคลิปนี้นะผม จะพามาส่งบ้านนะครับผมเป็นบ้านทรงจั่วโครงสร้างเหล็กครับผมซึ่งหลังนี้พิเศษมากๆครับหลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นเสาเหล็กหน้า6x6นะครับแล้วก็ขนาดเป็นขนาดพิเศษด้วยนะครับหลังนี้กว้าง3เมตร20คูณ5เมตรนะครับซึ่งแบ่งเป็น ระเบียงห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะครับหลังนี้เด็ดมากๆครับซึ่งหลังนี้ราคาอยู่ที่ ยังไม่รวมส่งนะครับ 170,000 บาทนะครับหลังนี้ครับหลังนี้มาส่งที่ จังหวัดชลบุรีครับผมหลังนี้ครับมาชมกันเลยดีกว่าครับตามมาเลยครับ นี่ครับผม ซึ่งดูเสาครับนี่ ต่อไป นะผมอาจจะทำแต่ เหล็กหน้าหกขายก็ได้นะครับเพราะว่ามันดูเต็มตามันดูสวยมากๆครับสวยลงตัวมากๆเลยครับกับขนาดเสาเนี่ยผมมันดู perfect มากๆซึ่งขนาดของเหล็กเสาเนี่ย ความหนาอยู่ที่ 2.3 มิล ครับแล้วก็โครงสร้างด้านล่างเป็นเหล็ก 2.0 หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยครับเหล็ก 2.0 ครับเป็นเหล็ก 4x2 ครับเป็นเหล็ก 4x2 นี่ครับหลังนี้มายึดให้เรียบร้อยหมดเลย ครับหลังนี้ ครับ เดี๋ยว IFC ได้ดูคานล่างกัน ครับว่าหลังนี้คานล่างเป็นยังไงนะครับหน้ากว้าง3เมตร20ส่องไปให้ทั่วเลย ครับนี่ครับผมเชื่อมเต็มทุกจุดแน่นอนครับการันตีเลยครับขยมไม่มียวบครับซึ่งหลังนี้นะครับผมน้ำหนักค่อนข้างหนักเลย ครับหลังนี้นี่ลูกค้าเลือกสีเองนะครับ หลังคา บุ PU โฟมให้เรียบร้อยครับหลังคาครับหลังนี้หลังคาเลือกลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวบางจากแล้วก็โทนสีผนังเลือกเป็นสีเทานะครับหลังนี้ ครับนี่ครับนี่หน้าต่าง เนี่ยเดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะมีหน้าต่าง ให้อีกจุดหนึ่งครับด้านหลัง นี่ครับ นี่ท่อ ครับ ตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำครับ นี่ครับ คือสวยมากๆครับสีแล้วสีมันเด่นมากๆแบบสีครับซึ่งสีที่เราใช้เป็นสีเบเยอร์คูนะครับผมเราทาให้สีเที่ยวเลย นี่ครับผมเน้นให้เลย ครับเก็บรายละเอียด ให้จนเจ้าของบ้านพอใจนะครับนี่ครับอ่ะเดี๋ยวมาชมด้านบนกัน ครับ หลังนี้ต้อง กระโดดก่อนครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่งเก็บสีครับ โอเค ครับเนี่ยขึ้นมา ก็จะเจอก่อนเลยที่นั่งตรงนี้นะครับซึ่งระเบียงตรงนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่1เมตรคูณ3เมตร20นะครับ นี่ปูกระเบื้องให้สวยๆเลยครับอันนี้กระเบื้องลูกค้าเลือกเองครับอยากได้เป็นโทนลายหินอ่อน ครับจัดให้ครับนี่ครับ สวยมากๆครับอันนี้ยังนั่งไม่ได้นะครับสียังไม่แห้งดีครับโอเค แต่กล้องขึ้นมา เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันครับก้าวดีๆนะตากล้องเดี๋ยวตีลังกานะ โอเคครับ ประตู อันนี้ประตูเป็น ประตู UPVC อย่างดีครับอย่างหนานะครับตรงนี้ทางวงกบด้วยครับใช้ตัวหนาให้เลยนี่ครับ ซึ่งหลังนี้มีระบบไฟให้เรียบร้อยหมดนะครับเข้ามาชมด้านในกัน ครับ หลังนี้ลูกค้าให้เดินสายแอร์อะไรให้เรียบร้อยเลยนี่ครับผมสายไฟเราใช้เป็นสาย THW ให้อย่างดีแอร์นี้ใช้เป็นสายเบอร์ 4ครับนี่ระบบ ครับตรงนี้กันดูดกันช็อตในตัวครับ RCBO ครับนี่ มีปลั๊กมีสวิตช์อันนี้เป็นเบรกเกอร์แอร์นะครับนี่ครับดูภายใน อย่างสวยงามมากๆครับดูโล่งดูสะอาดตาครับเนี่ยสไตล์ของผมเนี่ยจะทำแบบว่าสไตล์โล่งๆอย่างนี้ให้ลูกค้านะครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นประตู เข้าห้องครัวนี่เป็นครัวเล็กๆนะครับอันนี้ลูกค้าจะซื้อโต๊ะเล็กๆมาวางครับเผื่อได้หุงข้าวได้หุงอะไรตรงนั้นนะครับนี่เข้ามา ครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งข้างหลังสามารถ ชมวิวได้ นี่โอ้โห อย่างแจ่มครับ นี่ครับ นี่ให้ครบๆอันนี้ส่วนที่เป็น ครัวเล็กๆนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีพื้นที่เยอะนะครับนี่ครับมาดูห้องน้ำกัน อย่างสวยครับห้องน้ำดูเรียบหรูครับผม กระเบื้องเกรดเอทั้งหมดเลยห้องน้ำจะดูเรียบหรูนะครับนี่ดูเป็นลายหินอ่อนนะครับ ซึ่งบ้านรุ่นนี้จะใส่อ่างล้างหน้าไม่ได้นะครับจะใส่ได้แค่ชักโครกครับ ตรงนี้ ครับนี่จัดให้เนียนๆครับงานช่างบอยเนียนๆให้เลย ครับตัวนี้ขอบข้างเราใช้เป็น กาวซิลิโคนยืดหยุ่น 700% ให้อย่างดีนะครับตรงนี้ครับ สวยๆเลย ก็ ชักโครกก็จะเป็นฝาสโล ครับผมเป็นของกระดาษนะครับ ของกระดาษ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับหลังนี้ครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากได้บ้านสวยๆแบบนี้นะครับติดต่อหาช่างบอยได้เลยครับที่เบอร์ 0897446209 นะครับอยากได้แบบไหนรูปแบบไหนครับผมทักหาช่างบอยได้เลยครับซึ่งเบอร์เนี้ยสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับทักมาคุยกันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับผมรับรองครับบ้านของช่างบอยแข็งแรงสวยงามทนทานแน่นอนนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ